การโพสต์ข้อความแสดงอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด อย่าแสดงความรู้สึกทุกอย่างลงบนโลกออนไลน์ การโพสต์ อารมณ์และความรู้สึกนึกคิดต่างๆ โดยไม่ไตร่ตรองให้ดี ก็เปรียบเสมือนดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราได้ในภายหลัง เพราะโลกออนไลน์ไร้คำว่าส่วนตัวนะคะ
ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวบนโลกออนไลน์ เครือข่ายสังคม
ขอบคุณดีแทคที่สนับสนุนโครงการครับ